To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมี
วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ชมรม To Be Number One สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี โดยนายสุภวัฒน์ วงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี ให้การต้อนรับคณะอนุกรรมการ ติดตามผลการดำเนินงาน ของชมรม To Be Number One มีนายสินชัย ถนอมสิน อดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และนายยศวัฒน์ กิติก้อง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมพัฒนาสมรรถนะและทักษะนักศึกษา กระทรวงการอุดมศึกษา พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและเครือข่าย จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี กรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน เรือนจำกลางอุดรธานี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนในเครือข่ายชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี เพื่อรับฟังคำแนะนำและเตรียมความพร้อมสู่การประกวดในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน